ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทำพริกแกงถั่วหมูหมักนะครับผม นี่ครับเป็นเมนูบ้านๆนะครับเมนูง่ายๆนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับหรือว่าจะทำการค้าขายก็ได้นะครับขายดีนะครับเป็นเมนูที่ขายง่ายนะครับผม นะครับเป็นเรียกว่า กับข้าวนะครับราดแกงนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับหรือว่าร้านข้าวแกงก็ทำขายนะครับเป็นเมนูบ้านๆนะครับผมครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีพริกแดงนะครับใบโหระพานะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวจะทำการล้างให้สะอาดนะครับผม ก็มีพริกแกงเผ็ดนะครับ กระเทียมนะครับหมูหมักนะครับหมูเนื้อแดงนะครับแล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายผงปรุงรส ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำปลาทิพรสนะครับผม นี่ครับดูเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีน้ำพริกเผานะครับใส่น้ำพริกเผาหน่อยได้นะครับผมส่วนหมูก็ล้างด้วยเกลือนะครับขยำด้วยเกลือ 3-4 น้ำให้สะอาดนะครับแล้วก็ทำการหมัก ประมาณสัก20นาทีนะครับด้วย น้ำมันพืชนิดนึงครับน้ำมันหอยหน่อยครับประมาณนี้นะครับแล้วก็แป้งข้าวโพดนิดนึงนะครับผม นี่ครับก็จะทำให้หมูนุ่มนะครับผมอันนี้ก็หั่นเป็นท่อนอย่างนี้นะครับสำหรับถั่วฝักยาวนะครับนะครับแล้วก็พริกแดงนะครับหั่นบางๆนะครับ นะครับแล้วก็ใบโหระพานะครับล้างเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับกระเทียมก็สับแล้วนะครับ อันนี้ครับผมจะใช้ทั้งน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายนะครับ ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำปลานะครับประมาณนี้นะครับเป็นเครื่องปรุงปกตินะครับนี่มาทำการผัดกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ ครับผมเจียวให้หอมนะครับผม ครับ การทำอาหารนี่ครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำค้าขายนะครับก็ต้องสะอาดด้วยนะครับผม เราให้ความสำคัญตรงนี้นะครับผมจากนั้นกระเทียมหอมแล้วนะครับก็ใส่พริกลงไปเลยนะครับ ครับใส่พริกลงไปเลยนะครับแล้วก็น้ำพริกเผาหน่อยก็ได้นะครับผมเพิ่มความหอมกลมกล่อมนะครับ ครับผัดให้หอมเลยนะครับผม ความเผ็ดก็กะปริมาณเอานะครับท่านชอบความเผ็ดระดับไหนนะครับผม ก็เวลาใส่พริกลงไปผัดก็ชิมรสชาติด้วยนะครับว่า น้ำพริกนี้มีความเค็มไหมนะครับผม จากนั้นก็ใส่น้ำซุปลงไปหน่อยนะครับผมหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ไม่ให้มันแห้งเกินไปนะครับเวลาผัดนะครับผม ครับจากนั้นก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะครับนี่ครับผมครับจะสังเกตว่าหมูนี่สีสะอาดเลยนะครับ ล้างหมักอย่างดีนะครับผม ครับก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้หมูพอสุกนะครับผม ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับ การทำอาหารนะครับใจเย็นๆนะครับจะได้เมนูที่อร่อยนะครับผม ครับทำทานง่ายๆนะครับในครอบครัวนะครับ ครับใส่ ซอสหอยนางรมลงไปนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับ นะครับผมแล้วก็น้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายและผงปรุงรสนะครับ นี่ครับใส่ไปทุกอย่างเลยนะครับเครื่องปรุงนะครับ กับปริมาณนะด้วยนะครับผม ปริมาณของถั่วฝักยาวด้วยนะครับกะไว้นะครับ รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับผม ขาดเหลืออะไรเราเติมทีหลังได้นะครับสำหรับรสชาตินะครับผม นี่ครับทั้งน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผม มันจะมีความนัวนะครับนะครับ ครับรสชาติจะกลมกล่อมนะครับผม หอมมากเลยนะครับผม ใส่น้ำไอ้นี่ลงไปครับล้าง ถ้วยของซอสหอยนางรมนะครับผม นี่ครับหมูน่าทานมากเลยครับชิ้นใหญ่ๆนะครับจากนั้นก็ใส่ถั่วลงไปเลยนะครับถั่วฝักยาวนะครับผม สูตรผมนี่จะผัด ถั่วฝักยาวไม่นานนะครับผมเพราะว่า ถ้าผัดนานมันจะ ถ้าถั่ว สุกเกินไปมันจะเขาเรียกว่าเหี่ยวนะครับหรือว่า นิ่มไปเลยนะครับผม จะไม่น่าทานนะครับเราจะผัดถั่ว เวลาพอประมาณนะครับ เพื่อให้มันมีความกรุบกรอบนะครับของถั่วนะครับผม ครับใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ จากนั้นใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะครับ นะครับผม ครับผัดคลุกเคล้าไปนะครับเรื่อยๆนะครับถ้าชอบ น้ำก็ใส่น้ำลงไปได้นะครับช่วงที่ผัดเราก็ชิมรสชาติไปด้วยนะครับผม ครับขาดเหลืออะไรเราเติมได้เลยนะครับผม ครับเพิ่มใบโหระพาไปหน่อยนะครับผม ครับจากนั้นตามด้วยพริกแดงนะครับ แล้วก็พริกแดงใบมะกรูดนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่เลยนะครับผม นี่ครับผัดให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ความเข้มข้นนะครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับชวนทำทานนะครับครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับผม ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกแดงนะครับเพิ่มสีสันนะครับใบมะกรูดก็ทำให้หอมนะครับผม ทานได้ด้วยนะครับใบมะกรูดนะครับ ครับได้ที่แล้วนะครับได้ที่แล้วนะครับ ก็เตรียมจานมาตักใส่จานนะครับเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆนะครับผม นี่ครับน่าทานมากเลยครับ ส่วนถั่วฝักยาวก็เขาเรียกว่าไม่สุกจนเกินไปนะครับถ้าสุกเกินไป เวลามันเย็นแล้วมันจะเหี่ยวนะครับผมครับทำให้ไม่น่าทานนะครับนี่ครับผม ประดับจานให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับครับแล้วก็ผมก็เคียงข้างด้วยไข่ดาวกรอบๆนะครับ แก้ความเผ็ดนะครับผม นี่ครับน่าทานมากๆเลยครับเพื่อนๆครับลองทำทานดูนะครับตามสูตรของผมนะครับแล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับ ครับมาทานข้าวด้วยกันไหมครับอร่อยนะครับรับรองเลยนะครับ ครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ